ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากนะฮะ <laughs> นะครับผมก็ ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะฮะผมไบรท์วิชเวทนะครับผมหรือว่าไบรท์ เอ เอฟ เก้า นะครับยินดีที่ได้รู้จักด้วยนะครับทุกๆคนทุกๆท่านที่อยู่บริเวณหน้าบูธ graneda นะฮะ ขอเสียงดังๆให้ graneda หน่อยเร็ว ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณที่ยังให้ผมนะฮะมาเป็นตัวแทนนะครับผมของทาง graneda นะฮะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังในบริเวณนี้นะครับผมในวันนี้นะฮะยินดีที่ได้เจอกันทุกๆท่านนะครับผมก็ ถามว่า graneda คืออะไรนะฮะก็คือสถาบันความงามนะครับผม ที่ถือว่าเครื่องไม้เครื่องมือนี่ทันสมัยที่สุดนะฮะดูจากเครื่องนะครับผมที่อยู่ด้านหน้านี้นะฮะ ผมยังนึกว่าตัดแว่นเลยนะไม่ใช่นะ <laughs> มันคือเอาหน้าเข้าไปในเครื่องนะครับผมแล้วก็สแกนได้นะฮะดูว่าใบหน้าทุกคนเนี่ยมีผิวที่เป็นยังไงหรืออะไรยังไงเขามีผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำปรึกษาได้แน่นอนนะครับผมอยากให้ลองกันดูนะฮะ คือมัน ทุกท่านอาจจะคิดว่า มันไม่สำคัญนะครับในการดูแลหน้าตาหรืออะไรนะครับผมแต่ว่าในยุคนี้นะฮะ ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนแล้วนะครับผมอย่างผมเองนะฮะจากที่เคย ไม่ดูแลตัวเองเลยนะฮะเมื่อก่อนนะคือออกกำลังกายเล่นบาสเล่นบอลอะไรนี่แบบว่าอาบน้ำบ้างไม่อาบน้ำบ้างนะฮะแล้วก็นอนไปทั้งนั้นอย่างนั้น เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะครับไม่ได้แล้วนะฮะก็ อย่างผมเป็นผู้ชายเนี่ย ก็ยังต้องมาดูแลผิวหน้าเลยนะครับผมอย่าคิดว่าเป็นผู้ชายแล้วมันแบบว่า มันไม่เท่มันไม่แมนหรืออะไรนะฮะคือมันไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้คือทุกคนต้องดูแลผิวหน้านะฮะเพราะว่า หลายๆคนนะฮะมองจากภายนอกก่อนนะฮะถึงจะตัดสินคนในความสามารถหรืออะไรต่างๆนานานะฮะไม่ว่าจะเป็นการงานหน้าที่ต่างๆนะฮะ อยากให้ดูแลใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ graneda ก็ถือว่าตอบโจทย์ทุกๆท่านนะครับผมอยากให้ลองกันดูนะฮะสักหนึ่งคอร์สนะครับ ได้ข่าวว่ามีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมฮะเออซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะครับผมโอ้โห ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะลองดูแล้วกันนะครับผม อ่ะ เอาเป็นว่า สำหรับเพลงต่อไปนะครับผมที่จะร้องในวันนี้นะฮะก็